ว้าว
กลับมารับชมกันต่อนะครับผมกับการ cooking show ของสองเชฟมืออาชีพนะฮะแชมป์
สวย Yes.
Top Chef กับ
I really want to know how does it taste.
เชฟกระทะเหล็กคนที่แปดของประเทศไทยนะฮะเชฟมาตินนะฮะ
เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะ สวย
นี่
คุณดูไม่ออกเลยดูเหมือนขนมปังเลยใช่ไหมคะ It look like bread.
Three, three ingredients, and it looks like bread.
สวยมาก
หลังจากที่เวลาผ่านไปสิบกว่านาทีนะ
I love the the texture.
ฮะนี่ตอนนี้ทุกอย่างก็ใกล้จะขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะฮะ
It's มันดูอร่อยอ่ะดูอร่อย
ไม่อร่อย อร่อยมาก
เออ อร่อย มาก
So yeah, you you can see that.
แน่พูดภาษาไทยใส่ซะแล้วนะฮะแล้วตอนนี้เชฟบิ๊กก็กำลังตกแต่งนะฮะนี่
สวยไหม คุณอยากไม่เห็นว่า ใช่
Looks like bread.
ฝ้ายเข้าใจไปเองว่ามันคงจะแบบคล้ายๆคุกกี้ เพราะสีน้องเป็นแบบนั้น ไม่ใช่เมื่อกี้ทำแล้วจริงๆมันดูค่ะ มันดูนุ่มมากเห็นไหมมันมีความเด้งอ่ะ
And smell.
ใช่ไหม It, I was asking I was thinking that it would be like cookie.
Three ingredients.
ถ้ามองมันเผินนี่นึกว่าคุกกี้นะฮะหรือไม่ก็แผ่นขนมปังเบอร์เกอร์ตรงฐานด้านล่างอะเนาะ
แต่มันเป็นคุกกี้ไม่ได้เพราะมันเป็นการเอาอากาศเข้าไป เนาะเหมือน bun ใช่ไหมมันมันนุ่มมันเด้งเนาะแล้วเนื้อมันจะเป็น texture ที่หาไม่ได้จากการใช้แป้งทำใช่ไหมคะเชฟขา
ใช่ครับ
อุ้ยเอามาอวด เฮ้ย
อ่าว้าว
Look at that.
texture เนื้อนี่เป็นขนมปังเลยอ่ะ
ดี
ขนมปังไม่ใช
เฮ้ยไม่เค่ยเจอเลย
คุณจับ เล่าในมุมมืออาชีพสิ
จริงๆแล้วมันคือตัวที่
เฮ้ยอันนี้อันนี้ว้าวมากนะอันนี้ว้าวว้าว
เอามาจาก
สวย
ว้าวจริงๆเลยนะแล้วก็มาเริ่ม
ผลิตภัณฑ์ของทาง
ว้าว
จากที่
ซีเล็กนะฮะนี่
เอาทูน่าปั่นผสมกับเบกกิ้งพาวเดอร์
ดูดีไหม ใช่
นะครับไข่นะแล้วก็ texture เนี่ยจะเป็นขนมปังเลย
เป็นไง อร่อยไหม
อุ้ยนุ่มแบบละลายไปเลยอ่ะ
ใช่
เคลือบความฉ่ำเข้าไป
เลิศนะ
มันเป็นโปรตีน
อีกของเชฟ
ไหน
นะเนี่ย
มาตินนะฮะตอนนี้
โปรตีน
โปรตีนเยอะมากแล้วผมต้องการโปรตีน
ไฟไฟเป็นคนใส่แปะเอากินแล้วไม่ทำงานแล้วกินแล้วเริ่มกินแล้วค่ะ
เอากินโชว์อีกแล้ว คนนี้นี่กินโชว์ตลอด
Excuse me,
นะฮะกินโชว์ตลอด
he's enjoying your bread.
Amazing.
It's pretty good.
It's already there
Pretty good.
his tummy, but do you need to use it?
You can use, yeah, no, no, that's fine. You can actually just spread that with mayonnaise and eat that.
ใช้มายองเนสพอ
Or cut it into cubes and make croutons.
คิด
อ่า
Now, if you've got a Caesar salad, which has got anchovy in, and you've got a tuna crouton, I better stop. He's learning too much. He's learning too much.
He's
ตายแล
he already
I let you do the talking.
้วตายแล้ว
stopped working and come to your station all the time. I think he learned a lot today.
Yeah, I know, I know.
And we enjoy it. We enjoy the way that you you two
Excellent.
กินโชว์อีกรอบ
share it.
Now,
ไป
And what are you what are you
เอา
so what I've done, so we've got the, the flakes of tuna.
นะ
Remember, we use this, this
เชฟบิ๊ก ส่วนของ เชฟมาตินก็ใกล้
turned into that.
จะเสร็จแล้วนะฮะ
That's, that's pretty amazing.
คุณไม่น่าเชื่อดูในจอไปพร้อมกันนะคะ ฝั่ง
นี่นี่นี่ดูดูดู
ในกระในกระป๋องเนาะ เปลี่ยนไปเป็นของแบบนี้ได้จากวัตถุดิบแค่มีไข่กับตัวเบกกิ้งพาวเดอร์เพิ่มแค่นั้นเอง
So you turn those flakes into this bread.
อะไรที่มันเป็น flake ๆอ่ะ มันตอนนี้มันเปลี่ยนไปเป็นตัวหน้าตาคล้ายๆกับขนมปัง
And what we also got, we got the flakes here,
เบอร์เกอร์ bun นะ ฮะนี่
just to show that this is what you would normally do to make a simple salad. We've got sweet corn,
I do it. I do it at home.
right, herbs, we've got onion, we've got a little bit of uh, tomato, we've got mustard, we've got mayonnaise and a little bit of uh, sesame dressing, and we've mixed that up.
แล้ว
That is our kind of topping.
ใส่น้ำมันงานิดๆนะคะ แล้วก็ใส่ตัวมัสตาร์ดมายองเนสนะคะ แล้วก็ใส่พวกหอมพวกอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปแบบที่เราทำเนี่ยข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยนะคะมะเขือเทศนะคะ
ต้องบอกก่อนว่าแอดมินเนี่ ยไม่ได้เก็บบรรยากาศเต็มๆนะฮะเก็บ
And again, no salt at all, because the brine
บรรยากาศแค่บางส่วนนะฮะเท่าที่
is already salty enough in the fish.
ทาง ทางเราจะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่เกลือลงไปเลยนะคะ
ทำได้นะฮะ
เพราะว่าตัว brine หรือน้ำเกลือที่มาแช่อยู่ในตัวทูน่าเนี่ยเขาได้ทำให้
เพราะว่าถ้าถ่ายเต็มนี้คือแบบว่าเกือบชั่วโมงอะนะฮะ
มีรสชาติที่ต้องการแล้วนะคะ ดังนั้นทำเมนู so when we go with like maybe Thai curry, I think it's gonna be a good complement.
You know what you could do?
ตอนนี้เชฟบิ๊กนะฮะกำลังดูตรวจสอบนะ
You could actually
ฮะความเรียบร้อย
use coconut oil to make a mayonnaise.
นะฮะก่อนที่จะเสิร์ฟให้กับคนที่ เข้ามาในบริเวณ
Use coconut oil and then use the Thai green curry seasoning to make a Thai green
โซนนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วนะฮะอันนี้
and the coconut oil mayo. Again, this is just, I mean, it, it's, it's like what, what you like.
So many ideas.
Yeah, and, and again,
Creative.
ในขณะ ที่เชฟมาร์ติ
it doesn't have to be, you can use ketchup.
นกำลังสาธิยา อยู่เชฟบิ๊กเสร็จแล้วนะ
If you think we're, we're, we're assembling a burger, so whatever you put in a burger, it doesn't have to be the tuna.
ฮะคุณผู้ชม
We're doing tuna because of these guys. It's tuna, tuna, tuna.
<laughs>
But it could be bacon, it could be chicken, it could be, you want to surf and turf, put a little slice of Wagyu in
Yeah.
เดี๋ยวแอดมินไปเก็บบรรยากาศภาพก่อนนะครับผม
there, surf and turf. You've got the tuna, you've got the beef.
กรอบนอกนุ่มใน
โอ้โหทุกท่าน
อ่าตบมือให้เซทูน่าหน่อยครับ
ปรบมือให้ Select Tuna เป่าหน่อยได้ไหม
เบาหน่อยครับผม
วันนี้ present ในมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
ใช่เลยเนาะทำอะไรให้มันมีความครีเอทีฟหน่อยอย่างที่บอกคือมันทำยากจริงๆนะครับ
แต่ ไม่ดิฉันชอบ signature คุณมาก คุณไม่เคยทำอะไรให้มันยากเกินไป
ใช่เราเราเราจะไม่ชอบทำยาก
เข้าใจง่าย
ไม่ใช่อะไรเราเราไม่เก่งไงเราทำได้แค่นี้แหละ
ไม่คุณเนี่ยเก่งมากแต่คุณสามารถย่อยให้มันเข้าใจง่าย
ต้อง
แล้วเขาอะไรเขาเรียกอะไรนะ ผู้ประกอบการเอาไปทำต่อได้เนี่ยคือสิ่งที่
ใช่
Select Tuna อยากจะบอก
ใช่เลย
เอาไปปรับเป็นเมนูต่างๆ คุณจัดการปลาในร้านต้นทุนมันเป็นยังไงคะบางทีปลาเสียปลาอะไร
ถูกต้อง ถูกต้องใช่ครับ ใช่ อันใช้อันเนี้ยคือจบเลยแล้วก็ที่สำคัญอันเนี้ยเป็นอะไรที่ทานได้ทุกวัย
เออ ใช่ไหม
ทุกวัยเลยจะเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นนะครับ
เออ
แล้วก็แบบเออคนที่ต้องการดูแลสุขภาพก็ยิ่งแบบคือมันมัน healthy มากอ่ะ
ใช่ไหมจริงไหมคะ
เออ
ถ้าใครที่รักสุขภาพเนาะยังไงฝากไว้เป็นหนึ่งในเมนูเลือกเลือกทาน
ใช่ คือโดยเฉพาะแม่ผมตอนเนี้ยครับก็ค่อนข้างมีอายุแล้วเจ็ดสิบกว่า
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยผมต้องทำเมนูอะไรแบบเนี้ยให้กินเยอะมากเดี๋ยววันนี้จะกลับไปทำ tuna bread ด้วย
ใช่ไหมนี่ดูดี
เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ย
นำมารังสรรค์เมนูได้หลากหลายมากๆใช่ไหมคะผู้ประกอบการ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปการหยิบใช้โปรตีนในครัว
ตอนนี้ทั้งคู่ก็รังสรรค์ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เราจะ
เมนูที่รังสรรค์ออกมานี่บอกเลยว่าทำได้ง่ายมาก
ใช้เขาให้หลากหลายมากขึ้นแถมจัดการง่ายๆ
และที่สำคัญคือ zero waste นะครับผมนี่
ด้วยนะคะเพราะว่าอยู่ในกระป๋องอยู่แล้ว อยู่ในน้ำเกลืออยู่แล้ว สารอาหารต่างๆ คุณพร้อมมากๆในการนำไปใช้เพราะว่ามีโปรตีนที่สูงเขาเรียกว่าถ้าลองเทียบเทียบกับอกไก่ที่เราทานแบบไร้ก้างนะคะ
นี่นะฮะ